สวัสดีครับทุกคน สวัสดีคนดูครับผม วันนี้เราก็ล้มไม้เสร็จไปอีกหนึ่งแปลงแล้วนะครับ เนื้อที่ ห้าไร่ พอดีวันก่อนผมล้มไม้ ผิดพลาด ไปตีไม้เขา ยางยางเล็กเขาหักต้นหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมครับ ล้มเสร็จแล้วครับ ฝนก็ทำท่าจะตก งานก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เนื้อที่ห้าไร่ครับผมแปลงนี้ ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จครับผม ชุดเลื่อยก็เลื่อยตามหลัง มาติดๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่หัก ความผิดพลาดที่ใครไม่อยากให้เกิดครับผม ชุดเลื่อยเลื่อยสองคนนะครับ ชุดนี้ทำอยู่ห้าคนครับผม วันหนึ่งก็ ห้าเที่ยวหกล้อก็ได้สบายๆครับผม ตัดสองคนครับมือเลื่อย คนก็ทำท่าจะตก คนสับก็สับนำหน้านะครับ ชุดที่ขึ้นก็ขึ้นตามหลังเลยครับผม รีบขึ้นหกล้อ สามล็อกนี้ตัดเสร็จทั้งไม้เกรดไม้ฟืนแล้วครับผม อุบัติเหตุที่ใครก็ไม่อยากจะให้เกิดครับผม แต่ผมก็ได้โทร แจ้งกับนายหน้า โทรไปบอกนายหน้าว่าเรา ล้มไม้ผิดพลาด ไปตีเอาสวนที่ว่าอยู่ติดกันสวนข้างเคียง ล้มไม้ตีของเขาหักไปหนึ่งต้นแล้ว แต่นายหน้าก็บอกว่าเป็นของญาติญาติของนายหน้านะครับ ก็ลองดูว่าเขาจะพูดยังไงมั่งเพราะว่า เราผิดพลาดไปแล้วครับผม แต่เจ้าของใจดีก็ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ถ้าเขาคิดค่าเสียหายก็จำเป็นแล้วครับ ไอ้ล็อกที่ตัดเสร็จแล้วมันก็จะ ออกมาประมาณนี้ครับผม รอเผากิ่งอย่างเดียวแล้วครับผม หัวตอยางเราก็ยกออกครับ วันแรกแล้วครับผมที่ผมทำของเขาหักแต่ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอ วันนี้มาดูสักหน่อยครับผม แล้วเราใกล้จะเสร็จงานแล้ว ผมก็จะโทรไปถามนายหน้าสักคำ ว่าพบเจ้าของหรือยัง นี่แหละครับ ยางประมาณสี่ปีครับผม หักไปหนึ่งต้นครับของเขา ส่วนข้างเคียง ถ้าเจ้าของใจดีก็ไม่ได้เสียตังค์ครับ แต่ถ้าเขาคิดค่าเสียหายก็จำเป็นครับธรรมดา เราผิดไปแล้ว ความผิดพลาด ใครๆก็ไม่อยากให้เกิด มาลุ้นครับมาดูว่าเจ้าของใจดีไหม ฝั่งนี้ก็เป็นของเขานะครับฝั่งเราก็อยู่ฝั่งนี้ คุณปูพีซีร้อย ขีดสาม ขีดไม้ท่อนขึ้นครับผม ไม้ฟืนแล้วก็กองทุกไม่หมดเหลือนิดหนึ่งครับผม ไม้ฟืนก็ออกวันละสองดำ ไม้ท่อนวันสามดำครับผม ล้มไปตัดไปขี้ไปครับ นี่ก็เที่ยวที่สองแล้วครับผมใกล้ๆเที่ยง ขึ้นไม้ท่อนเที่ยวที่สอง ถ้าฝนไม่ตกอีกสองวันก็ปิดแปลงครับแปลงนี้ ไม้ก็สวยอยู่ครับ จะมีคนซาวอยู่บนรถหนึ่งคนนะครับ ซาวไม้เรียงไม้บนรถ ขีดสี่ร้อยขีดสามเจ้าคุณปู ใช้ดีใช้ทนครับรุ่นนี้ สี่ห้าปีแล้ว ไม่ค่อยจุกจิก แอร์มีครับแต่คนขับไม่ค่อยชอบแอร์เท่าไหร่ ชอบแอร์ธรรมชาติ คนขับก็พี่น้องกันเองครับ ช่วงนี้ วันละพันพันสอง งานออกครับช่วงนี้งานออก คนขับยิ้ม ทำสะดวกแต่ราคาเริ่มปรับลงเรื่อยๆครับผมไม้ช่วงฤดูแล้ง ใครที่ซื้อไว้ราคาแพงๆช่วงหน้าฝนก็ อาจจะมีขาดทุนกันมั่งครับผม ธรรมดาครับมีขึ้นมีลงการตลาด ฤดูแล้งสินค้าออกเยอะไม้ล้นโรงงาน ก็ธรรมดาครับที่เขาจะปรับลงราคาเป็นเรื่องปกติของ ของโรงงานของผู้บริหารเขา กำไรของเขาก็คือช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับผม อะไรสั้นอ่าเรียงไม้ไม่หมดดี เหลืออีกเป็นต้นเลย ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนเลยไม่หมด ไม่หมดครับไม่หมดไม้ต้นต้นกว่า ยังอีกไหมท่านสั้นหมดแล้วเนาะ อ๋อหมดแล้ว อ๋อพอดีครับผม หนึ่งคีบหรือว่าหนึ่งกำ กำไมโครครับ คุณปูคุณปู สี่ร้อยขีดสามครับผม ไปขึ้นต่อล็อกนู้นนะครับชุดเลื่อยเขาเลื่อย ล่วงหน้าไปแล้ว คนขึ้นก็ขึ้นตามหลังครับผม โอเคครับ ของเราก็ รอลุ้นครับผมวันนี้ ว่านายหน้าโทรไปหา เจ้าของยางที่เราทำของเขาหัก เขาว่าไงมั่ง อุบัติเหตุที่ใครก็ไม่อยากให้เกิดครับผม เป็นบทเรียนครับผม ตอนล้มผมก็ ระมัดระวังแล้วแต่ว่าไม้ต้นที่ หล่นมาต้นใหญ่ครับผม เป็นบทเรียนครับผม โอเคครับคลิปนี้ คงต้องลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ